สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับลง 40 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 ปรับลง 40 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 91 ปรับลง 20 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ปรับลง 40 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ปรับลง 40 สตางค์ ดีเซล ปรับขึ้น 50 สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ 17 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 เวลาตี 5 เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า 46 บาท 84 สตางค์ ราคาใหม่ 46 บาท 44 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคาเก่า 38 บาท 95 สตางค์ ราคาใหม่ 38 บาท 55 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 91 ราคาเก่า 38 บาท 38 สตางค์ ราคาใหม่ 38 บาท 18 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ราคาเก่า 36 บาท 84 สตางค์ ราคาใหม่ 36 บาท 44 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ราคาเก่า 36 บาท 59 สตางค์ ราคาใหม่ 36 บาท 19 สตางค์ ดีเซล B7 ราคาเก่า 31 บาท 44 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ดีเซล B10 ราคาเก่า 31 บาท 44 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์